โมตัสสะภะคะวะโต อะ
อะระหะโต
สั
สัมมา
ม
สัมพุท
ธั
ธัสสะนะโม
สสะ ตั
ตัส
สสะ
สะ
ภะ
ภะคะวะโต
อะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุท
ธั
ธัสสะนะโม
สสะ ตั
ตัส
สสะ
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท
ธั
ธัสสะ
สสะพุทธังสรณังคัจ
กา จามิธัมมังสรณังกาจามิสังฆังสรณังกาจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกาจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังกาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังกาจามิตติยัมปิสังฆังสรณังกาจา มิ
เอวเม สุตังเอ
เอกังสมยังภะคะวาสาวาติยังวิหารติเจตวันเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตระโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภะทันเตติเตภิกขุภะคะวะโต ปัจจโสสุงภะคะวะเอตถะโวจะธัมมตายาตาเมภิกขเววิปัตตมาอามิสตายาทาอาติเมตุมเมสุอนุคัมปาจินติเมสาวกาธรรมทายาตาภวายโยโนอามิสตายาตาติตุมเมจะเมภิกขเวอามิสตายาตาภวยาทโนธรรมทายาตาตุมเมปิเตนะอาทิสาภวยา อามิสตายาตาสัตุสาวกาวิหารันติโนธรรมทายา ตาติอหัมปิเตนะอาทิโสภวายังอาเมสตายาทาสาตุสาวกาวิหารันติโนธรรมทายาทาติตุมเหจะเมภิกขเวธรรมทายาตาภวายาทโนอาเมสตายาตาตุมเหปิเตนะอาเวสาภวายาตธรรมทายาทาสาตุสาวกาวิหารันติโนอาเมสตายาตาติอหัมปิเตนะนาทิโสภวายังธรรมทายาตาสาตุสาวกาวิหารันติโนอาเมสตายาตาติตสมาธิเมภิกขเวธรรมทายาตาภวตมาหาเมสตายาตาหาติเมตุมเหสุอนุกัมปากินติเมสาวกาธรรมทายาทาภวายโยโนอาเมสตายาทาติอิทาหังภิกขเวพุทธาเวหัสสัมปวาริโตปริปุนโนปริโยสิโตสุหิโตยาวตาโตสิยาจะเมปิณฑปาโตอติเรกธรรมโมชาติยธรรมโมอัตเท ภิกขุอากาจายโยติกาจาตุปะ เรธาตยาหังเอวังวัฏยังอหังโกมิภิกขเวพุทธาวิปวาริโตปริปุนโนปริโยสิโตสุวิโตยาวทัตโตอาทิจเมอายังบิณฑปาโตอติเรกธรรมโมชาติยธรรมโมสเจอากังคตปุญจสเจตุมเมนะปุญเจสตอิตานาหังอภะริเตวาจาเตสามิอาภานาเทวาอุทเทโหติ เปสามิติอเตกาสภิกุโนเอวมาสภะคะวาโคพุทธาวิปวาริโตปริปุนโนปริโยสิโตสุหิโตยาวทัตโตอาติจายังภะคะวะโตปิ ณฑปาโตอติเรกธรรมโมจาติยธรรมโมสเตมยังนะพุทเทสามติตานิภะคะวาอาปะหิเตวาจาเตสติอาปานะเทวาอุตเทโกวิลาเพสติโหตังโกปะเนตังภะคะวะตาธัมมทายาตาเมภิกขเวภวะธรรมาอาเมสตายาตาติหาเมนัญจตังโกปะเนตังยะติตังบิณฑปาโตยันโนนาหังตังบิณฑปาตังอภุชิตวาอิมินาวจิกาจาโตภะเล เอวังอิมังราตินทิวังเวทินามัยยันติโสตังบิณฑปาตังอภุชิตวาเตเนวจิกาจาโตภะละเยนะเอวังตังลาตินทิวังเวทินามัยยะตตติยาสเภกุโนเอวมาสภะคะวะโคพุทธาวิปวาริโตปริปุณโนปริโยสิโตสุหิโตยาวตันโตอาทิจายังภะคะวะโตบิณฑปาโตอติเรกธรรมโมจติยธรรมโมสเตมยันนะปุญเจสามหิตานิภะคะวาอาปะหิเตวาจาเทสติอาปานะเทวาอุทเกโหวิลาเปสติยันโนนาหังอิมังบิณฑปาตังปุญจิตวาจิตาจาตุปะลยังปะปิทิโนเทตวาเอวังอิมังราตินทิวังวิตินามายันติโสตังบิณฑปาตังปุญจิตวาจิตาจาตุปะลยังปฏิวิโนเทตวาเอวังตังราตินทิวังเวทินามัยยตินจาปิโสภิกขเวภิกขุตังบิณฑปาตังปุญจิตวาจิตาจาตุปะยังปฏิวิโนเทตวาเอวังตังราตินทิวังเวทินามัยยะอัตโกอสุเยวะเมปุริโมภิกขุปุตุตโลจะปะสังคตโลจะทังเกียสะเหตุตันทิตาสภิกขเว ภิกขุโนเทคราตังอาภิจตายสันตุติจายสันเลขายสุปรายวิริยารัมปายสังวาเตสติคสมาธิหเม ภิกขเว ธรรมทายาทาภวตมาอาเมสตายาตาอาทิเมตุมเมสุอนุกัมปาติติเมสาวกาธรรมทายาตาภวายโยโนอาเวสตายาตาติอิตมโวจะภะคะวาอิทังวัฏวานสุขโต อาทา สนาวิหารังปาวิสิตาตะโกอายสมาสารีพุทโธอจิรปากันทัสสะภะคะวะโตภิกขุอามันเตสิอาวุโสภิกขโวติอาวุโสติเตภิกขุอายตมะโตสาลีพุทโธสปัจจโสสุอายสมาสาลีพุทโธเอตตะโวจะกิตาวตานุโกอาวุโสสาธุปริวิทาสวิหารโตสาวกาวิเวกังนานุติคันติกิตาวตาจะปนัสสาตุปริวิตาสวิหารโตสาวกาวิเวกมนุสิคันติติโตระโตปิโกมยังอาวุโสอากาจายามหายสมะโตสาริปุตตาสสันติเกเอตัสสะปาสิทาสหาติมัญญาตุง สาธุวตายสมัน ตังเยวสาเนพุตัง ปฏิภาตุ เอตาสปาสิตาสหโตอายสมะโตสาเรพุตาสสุขวาภิกขุตาเรสันติติเตนะอาวุโสสุนาตสาธุกังมนสิกโรทปาเสสามิติเอวมาวุโสติโกเตปิ อายสมะโตสาลีปุตตาสปาจาโสสุอิตมโวจะอายสมะสาลีปุตโตอาตมนาเตปิกุอายสมะโตสาลีปุตตาสปาสิตังอภินันทุ ติ
ธัมมทายสุตตังนิฏฐิตังตติยัง
อิมัง
ธรรมทายสูตรว่าด้วยทายาทแห่งธรรม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่าพระเจ้าข้าดังนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสพุทธพจน์นี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอามิสทายาทของเราเลย เรามีความเอ็นดูในพวกเธออยู่ว่า ทำอย่างไรหนอ สาวกทั้งหลายของเราจะพึงเป็นธรรมทายาท จะไม่พึงเป็นอามิสทายาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกเธอจะพึงเป็นอามิสทายาทของเรา ไม่เป็นธรรมทายาทไซด้วยความที่พวกเธอเป็นอามิสทายาท ไม่เป็นธรรมทายาทนั้น ทั้งพวกเธอ ทั้งเราพึงถูกวิญญูชนติเตียนได้ว่า พวกสาวกของพระศาสดาพากันเป็นอามิสทายาทไม่เป็นธรรมทายาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เป็นธรรมทายาทของเราไม่เป็นอามิสทายาทนั้น ด้วยความที่พวกเธอเป็นธรรมทายาทไม่เป็นอามิสทายาท พวกเธอ พึงแทนธรรมทายาทนั้น ทั้งพวกเธอทั้งเราไม่พึงถูกวิญญูชนติเตียนว่า พวกสาวกของพวกเธอ พระศาสดาพากันเป็นธรรมทายาท ไม่เป็นอามิสทายาท เพราะเหตุนั้นแล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอามิสทายาทเลย เรามีความเอ็นดูในพวกเธออยู่ว่า ทำอย่างไรหนอ สาวกทั้งหลายของเราพึงเป็นธรรมทายาท ไม่พึงเป็นอามิสทายาท ปัญหาการไม่ตามศึกษาความสงัด ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวคำนี้ว่าดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อพระศาสดาเสด็จอยู่สงัดแล้ว สาวกทั้งหลายย่อมไม่ศึกษาความสงัดตาม ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เมื่อพระศาสดาเสด็จอยู่สงัดแล้ว สาวกทั้งหลายในพระธรรมวินัยนี้ ไม่ศึกษาความสงัดตาม คือพระศาสดาตรัสถึงการละธรรมเหล่าใด สาวกทั้งหลายไม่ละธรรมเหล่านั้นจัก เป็นผู้มักมากย่อหย่อนเป็นหัวหน้าในการท้อถอยทอดธุระในความสังกัด บรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุผู้เถระอันวิญญูชนพึงติเตียนได้ ด้วยเหตุสามสถานคือ อันวิญญูชนพึงติเตียนได้ด้วยสถานที่หนึ่งนี้ว่า เมื่อพระศาสดาเสด็จอยู่สงัดแล้วพระสาวกทั้งหลายไม่ศึกษาความสงัดตาม อันวิญญูชนพึงติเตียนได้ด้วยสถานที่สองนี้ว่าพระศาสดาตรัสถึงการละธรรมเหล่าใดสาวกทั้งหลายไม่ละธรรมเหล่านั้น อันวิญญูชนพึงติเตียนได้ด้วยสถานที่สามนี้ว่า สาวกทั้งหลายเป็นผู้มักมาก ย่อหย่อนเป็นหัวหน้าในการท้อถอยทอดธุระในความสงัด ภิกษุผู้เถระอันวิญญูชนพึงติเตียนด้วยเหตุสามสถานเหล่านั้น ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายบรรดาธรรมดังกล่าวแล้วนั้นโลภะและโทสะเป็นธรรมลามกมัชฌิมาปฏิปทาเพื่อละโลภะและโทสะมีอยู่ทำความเห็นทำความรู้ย่อมเป็นไปเพื่อเข้าไประงับ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็มัชฌิมาปฏิปทานั้นทำความเห็นทำความรู้ย่อมเป็นไปเพื่อ เข้าไประงับเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพานเป็นไฉนอริยมรรคมีองค์แปดนี้แลคือเห็นชอบดำริชอบเจรจาชอบการงานชอบ เลี้ยงชีพชอบพยายามชอบระลึกชอบตั้งใจชอบดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายมัชฌิมาปฏิปทานี้แลทำความเห็นทำความรู้เป็นไปเพื่อเข้าไประงับความรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้เพื่อนิพพาน ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวภาษิตนี้แล้วภิกษุทั้งหลายมีใจชื่นชมยินดีภาษิตของพระสารีบุตรชนี้แล จบธรรมทายาทสูตรที่สาม
สาธุ สาธุ สาธุ